สติมีลักษณะยังไง สติทำหน้าที่อะไร สติเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ เนี่ยต้องสอนเวลาสอนโอ้ยต้องสอนละเอียด สติ มันมีหน้าที่รู้สภาวะนะ คอยรู้สภาวะ ถ้ารู้แล้วเนี่ยมัน คุ้มครองรักษาจิตของเรา ไม่ให้ชั่ว นะแล้วก็สามารถพัฒนาคุณงามความดีได้ นะ แล้วสติก็เป็นอนัตตา อยู่ๆสั่งให้เกิดมันเกิดไม่ได้นะ ต้องทำเหตุ ให้มันเกิด อะไรทำให้สติเกิดนะ หัดรู้สภาวะเนืองๆนะ เห็นสภาวะบ่อยๆสิ่งที่เรียกว่าสภาวะคือรูปธรรมนามธรรมนะ เนี่ยแต่ละตัวหมายต้องบอกละเอียดยิบเลย ดูสภาวะก็ต้องดูรูปธรรมนามธรรม อย่างคิดพิจารณาร่างกายอะไรเงี้ย ไม่ใช่สภาวะเป็นความคิดนะยังไม่ใช่วิปัสสนา แต่เป็นการกระตุ้น นะให้จิตมีสัญญาที่จะไปหมายรู้กายเป็นไตรลักษณ์ได้ตรงนั้น